สบายดีทุกคนสบายดีมืัอนี่เพ่อๆกันเก่าทุกคนอยู่วัดเลยทุกคนมาทำบุญมืัอนี้มาห่อแจกทุกคนมาใส่กระเบื้องใหม่ทุกคนเบดงบรรยากาศรอบๆทุกคนมมาทำบุญมาทุกคนเด้อใส่กระเบื้องใหม่ตอนนี้กระเบื้องใหม่กระเบื้องประมาณสี่ห้าหล่อเลยทุกคน หมาหอแจกใหม่ดูนะรบทุกคนบรรยากาศผู้ชา่งแก่ทุกคนตอนนี้มาแล้วเลยทุก

แปดไดห่สอ้ม่เห็นกเลยจกลุไม่เลี้ยอยู่วัดแกงฟ้ามนทุกคนเด้อมาทำบุญมานยใส่กระเบื้องเปลี่ยนกระเบื้องใหม่กระเบื้องมันหัวอยู่วัดแกงพ้านเทุกคนเด้อ มอแจกสามัคคีกันทุกคนเหมือนบาททุกคนคุมละสองคนสองคนดูบรรยากาศนะครับนีปาเก đó hở nó đi hẳn แปะบัวมาแล้วมาน้าแปะดึกแล้วก็